มาแล้ว Wuthering Waves กับ RICHMAN SHOP No1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE RICHMAN SHOP ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE RICHMAN SHOP เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน ต้องที่ RICHMAN SHOP เท่านั้น เอาล่ะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาที่ dev จาก Kuro ได้ประกาศมาล่าสุดนะ หรือว่า dev ของเกม Wuthering Waves นั่นเองได้ประกาศมาล่าสุด ซึ่งประกาศมาเมื่อวานนะ เมื่อวานช่วงเย็นๆ โดยเนื้อหาเนี่ยจะมีเนื้อหาประมาณว่า พวกเราพบว่าเนื้อหาของเกม Wuthering Waves ที่ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ได้รั่วไหลไปยังโซเชียลมีเดีย การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ อาจจะทำให้ความสนุกของผู้เล่นน่ะลดลง และอาจจะทำให้มีผลในการพัฒนาเกมของเนื้อหาในอนาคต เราจึงห้ามเปิดเผยเนื้อหาของเกม Wuthering Waves โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาด มาร่วมมือกันเพื่อป้องกันพฤติกรรมดังกล่าว และเราขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเกม Wuthering Waves มาโดยตลอด หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รู้เนื้อหาแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โดยเนื้อหาก่อนที่แบบจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะ ที่ผมได้ไปรู้มานะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องแบบใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงนะตัวเหตุการณ์นี้มันจะประมาณว่าเหมือนมีผู้เล่นบางกลุ่มอ่ะได้ไปรู้ข่าว leak ว่า patch หนึ่งซึ่งผมไม่มั่นใจว่า patch ไหนนะ อาจจะเป็นประมาณ 1.4 ว่าจะมีแต่ตัวผู้หญิงไม่มีตัวผู้ชายเลย ซึ่งแบบทำให้มีผู้เล่นบางกลุ่มอ่ะกลุ่มนั้นอ่ะไปแบบด่าทอ dev ว่าแบบเอ้ยเอาแต่ตัวผู้หญิงมาอีกแล้วไม่เอาตัวผู้ชายมาบ้างหรอ ซึ่งเนื้อหานั้นนะยังไม่ได้แบบรับการยืนยันนะว่ามันจะออกมาจริงๆ อย่างเช่นแบบอย่าง The Showkeeper อย่างเงี้ยที่เพจ Official เนี่ยได้มีการลงรูปนะ ก็อันนั้นนะก็จะ confirm ว่าตัวเนี้ยมาแน่ๆใน patch 1.3 แล้วก็เหตุการณ์คล้ายๆเนี้ยก็เคยเกิดขึ้นจากเกมของฝั่งมิโฮโยนะ อันนี้ผมได้ยินมาอีกทีนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมของมิโฮโยเยอะมากนะ อย่างเช่นแบบเกนชินเงี้ยผมไม่ได้เล่นนะ ก็เหมือนว่าจะมีการแจกตัว 5 ดาวแล้วทีเนี้ยมาจริงๆแล้วไม่ได้แจกก็มีผู้เล่นไปด่า dev นะ ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ย dev ไม่ได้ผิดนะที่แบบว่าคุณไปฟัง leak มา แล้วอยู่ๆมันไม่เกิดขึ้นตาม leak อย่างเงี้ยคุณจะไปด่า dev ไม่ได้เพราะ leak ก็คือ leak เนี่ยมันก็คือข้อมูลที่แบบเหมือนหลุดมามันยังไม่สมบูรณ์ 100% ยังไม่รับการยืนยันใดๆทั้งสิ้น แล้วถามว่า leak เนี่ยมันแย่ไหม คือเอาจริงอ่ะถ้าพูดตรงๆ คือแค่ leak มันก็ผิดแล้วครับ คือมันผิดอยู่แล้วแหละ แล้วก็บางเกมเนี่ยอาจจะใช้ leak ในการแบบทำการตลาดเนี้ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งอันนั้นอ่ะเป็น leak ที่ dev อนุญาต แต่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันคือ leak ที่แบบ ไม่รับการอนุญาตอย่างเช่นแบบบางทีมันมีแบบ patch จาก 2.0 มาเลยอะไรเงี้ยตัว 2.0 ที่แบบมีการเดาแบบมั่วๆก็อาจจะทำให้ผู้เล่นแบบสับสนว่าเอ้ยตัวนี้จะมาตอนนี้หรอหรือว่าตัวนี้จะมา patch ไหนกันนะซึ่งในช่องผมเนี่ยก็มีการคุย leak อยู่บ้างแหละซึ่งหลังจากนี้ก็อาจจะมีการลดลงแล้วก็เปลี่ยนไปคุยในแค่ Discord อย่างเดียวถ้าใครอยากเข้า Discord เนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมมี Discord แล้วนะตอนนี้โดยในคลิปต่างๆที่ผมทำเนี่ยผมจะบอกว่าโปรดอย่าเพิ่งเชื่อเนื้อหาเนี่ยอย่าง 100% แบบเชื่อ 50-50 ก็ได้หรือแบบไม่เชื่อเลยก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อหาจาก Official เราต้องรอแบบ Official ประกาศจริงๆเราถึงจะมั่นใจแบบ 100% ว่ามันมา ถ้า Official ประกาศแล้วตัวไม่มาตามนั้นอันเนี้ยเราถึงจะไปด่า dev ได้ว่าเอ้ยมันมีการผิดพลาดอะไรหรือว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเนี้ยมันไม่มาก็เพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเนื้อหานี้คิดว่า Kuro เนี่ยจะเอาจริงแค่ไหนฮะอย่างเช่นแบบไล่แบนทุกคนไล่ฟ้องคนที่ปล่อย leak ทุกคนอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมหรือว่าแบบจะแค่ออกมาประกาศเฉยๆมีความเห็นอย่างไรสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย